สวัสดีค่ะ อยู่ในช่อง iss sabaithip นะคะ วันนี้เรามาฟังประวัติของคุณดาวใจไพจิตรกันค่ะ ดาวใจไพจิตรหรือดาวใจสุจริตกุล มีชื่อเล่นว่าหมู เป็นนักร้องเพลงลูกกรุงที่มีชื่อเสียง เคยเป็นนักร้องประจำวงดนตรีสุนทราภรณ์ของครูเอื้อสุนทรสนาน แต่ไม่มีผลงานบันทึกแผ่นเสียง ผลงานเพลงแรกได้บันทึกแผ่นเสียงหลังปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสอง คือเพลงสิ้นล่าและเพลงไม่อยากอยู่ ผลงานของศรีสวัสดิ์พิจิตรวรการ หลังจากนั้นมีผลงานร้องเพลงเดี่ยวและเพลงคู่มากกว่า หนึ่งพัน เพลง เราไปฟังประวัติกันนะคะ ดาวใจไพจิตรมีชื่อเดิมคือเตือนใจหยุ่นสะอาด เกิดเมื่อวันที่ สิบสอง ธันวาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด ที่กรุงเทพมหานคร เป็นบุตรของนางเรนูเลอสิงห์ จบชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสี่ ที่โรงเรียนวัดอุทัยธาราม และเรียนต่อที่โรงเรียนวรรณวิทย์ และโรงเรียนสตรีนนทบุรี จบการศึกษาประถมปีที่ เจ็ด แล้วไปร้องเพลง หลังจากนั้นใช้เวลาว่างไปเรียนกศน.จนจบมัธยมศึกษาตอนปลาย และศึกษาต่อระดับปริญญาตรีที่มหาวิทยาลัยรามคำแหง จากนั้นศึกษาต่อปริญญาโทคณะศิลปกรรมศาสตร์ สาขานฤมิตศิลป์ แขนงวิชาแฟชั่นและสิ่งทอ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย และจบการศึกษาระดับปริญญาเอกหลักสูตรศิลปกรรมศาสตร์ดุษฎีบัณฑิต คณะศิลปกรรมศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า และได้สมรสกับคุณปรีดีสุจริตกุล อดีตผู้พิพากษาหัวหน้าศาลจังหวัดภูเก็ต ซึ่งปัจจุบันถึงแก่กรรมแล้ว ดาวใจไพจิตรชอบและสนใจการร้องเพลงมาตั้งแต่เด็ก ขณะที่ศึกษาอยู่ที่โรงเรียนวัดอุทัยธาราม ดาวใจไพจิตรเป็นนักล่ารางวัลตัวเต็งของโรงเรียน โดยส่วนใหญ่จะเลือกเพลงของคุณรวงทองทองลั่นทมเข้ามาประกวด ต่อมาดาวใจได้มาสมัครเป็นนักร้องที่โรงเรียนสุนทราภรณ์การดนตรี ฝึกหัดการร้องเพลงกับครูเอื้อสุนทรสนานอยู่สองปี จึงลาออกมาเป็นศิลปินเดี่ยวใช้ชื่อว่าดาวใจไพจิตร ซึ่งเป็นชื่อที่ตั้งให้โดยครูศรีสวัสดิ์พิจิตรวรการ แทนชื่อจริงเตือนใจยุ่นสะอาด ขับร้องเพลงบันทึกแผ่นเสียงครั้งแรกด้วยเพลงสิ้นล่า และไม่อยากอยู่ผลงานของครูศรีสวัสดิ์กับวงยูงทอง ดาวใจไพจิตรได้รับความนิยมอย่างสูงสุดระหว่างปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบห้า ถึง สองพันห้า ร้อยยี่สิบห้า ได้รับรางวัลเสาอากาศทองคำ สาขาเพลงยอดนิยมยอดเยี่ยมจากเพลง อย่ามารักฉันเลย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบแปด และเพลงหยาดน้ำฝนหยดน้ำตา พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด และได้รับรางวัลแผ่นเสียงทองคำพระราชทาน จากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่ เก้า ในเพลงน้ำตาดารา เมื่อพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม ปัจจุบันดาวใจไพจิตรประกอบธุรกิจส่วนตัว เป็นเจ้าของโรงเรียนอนุบาล ดำรงตำแหน่งอุปนายกสมาคมนักร้องแห่งประเทศไทย และช่วยเหลืองานสังคม